ด้วยอาลัยยิ่ง ดาวดวงเด่นส่องแสงแห่งฟ้ากว้าง แจ่มสว่างปรากฏรุ่งสดใส จรัสฟ้ายอดยิ่งสตริงไทย ทุกเพลงไพเราะรื่นชื่นนิรันดร์ เศรษฐาศิริฉายาคว้าประจักษ์ ครวญเพลงรักสตริง สีมิ่งขวัญ แห่งตำนานศิลปินถิ่นประพันธ์ ดาวชีวันบรรเลงเพลงจับใจ นักร้องชื่อก้องฟ้าที่น่ารัก งามภาพลักษณ์นักร้องโลกผ่องใส หวานบทเพลงชาวดงกล่อมพงไพร เริงรถไฟบรรเลงเพลงมีมนต์ ทะเลไม่เคยหลับเสียงขับร้อง ลมคลื่นสองดวงดาวพราวเวหน สุดที่รักขวัญกระเจิงระเริงชน สุขใจล้นทัศนาจรอ้อนกังวาน เพลงไหนว่าจะจำคำประดิษฐ์ ให้ข้อคิดอรรถรสบทเพลงขาน ชั่วนิจนิรันดร์สร้างสรรค์เพลงบันดาล ชื่นรักหวานรักกันหนอคลอคู่พรอด ศิลปินแห่งชาติปราดเยี่ยมยิ่ง โอ้รักจริงเพลงยังดังตลอด ลำนำรักชื่นช่ำคำร้องยอด The Impossible เพลินพิรม ดาวจุฟ้าลาดินไม่สิ้นเสียง ยินสำเนียงเพลงลาผืนฟ้าห่ม ดาวอีกดวงประดับฟ้านภารม สู่สุขสมคืนสถานวิมานทอง ณโลกนี้ดาวดวงสู่สวงทิพย์ แม้นไกลลิบเพลงยังดังกึกก้อง ต้อยเศรษฐาเทวามาประคอง เราพี่น้องสองขาน ผลงานเพลง สุธรรมกิจไพบูลย์ทวีสื่อสามมิติ จันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยอาลัยยิ่ง ด้วยอาลัยยิ่ง